นี่ทุกคนร้านพิซซ่าของฉันเปิดแล้วนะ ถ้าใครอยากจะมาทานพิซซ่าอร่อยๆก็มาทานได้ที่ร้านของเราได้เลย แต่ฉันไม่รับประกันว่าจะออกไปจากร้านพิซซ่านี้ได้นะ <laughs> นี่อุมี่
ไอ้ไง
วันนี้เรามาอยู่ในร้านพิซซ่ากันนะ
พิซซ่ามันดียังไงเนี่ยบอกว่าดีไงฝุ่นละอองเต็มไปหมดพิซซ่าก็ตกพื้น
โอ้โห ดูร้านพิซซ่าร้านนี้สิ
เฮ้ยมีคน
โอ้เธอดูมันเป็นยังไงอะ
เลือด มาจากไหนอะเลือดอะ
ซอสมะเขือเทศหรือเปล่า
เฮ้ยเขาเขียนเอาไว้
เฮ้ย มีหัวกะโหลกด้วยอะแก
พิซซ่าเนื้อมนุษย์เหรอ พิซซ่าเนื้อมนุษย์อาจจะเป็นจริงก็ได้ เรานี่หนีไปแล้ว
เฮ้ย รอฉันด้วยสิ เราจะไปที่ไหนกันน่ะ คือแบบว่าช่วงเนี้ย เอ้าทำไมฉันไม่ลงอะ
ไอ้อะมันทำไมหนูลงมาเรื่อยๆมันเริ่มมีคำพูดน่ากลัวน่ากลัวแล้ว อ๋อพี่นี่ไปไหนอะ โอ้ตาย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 
โห อุมี่ เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เอ้ย ดูสิ
เฮ้ย
มีร่างมนุษย์เหรอเนี่ย
มาแล้วเดี๋ยวก็ไม่เดี๋ยวก็ตายหรอกพี่อยากตายเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หัวเนื้อมนุษย์ดูดิเอาไปหมดเลย เห็นหัวเพื่อนไหม
เฮ้ยจริงด้วย น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ต้องรีบกระโดดไปก่อนไม่งั้นเราไม่อยากสู่ขีด
อ้า พี่กลับมาใหม่แล้วค่ะน้อง
มานี่วะ
โอ๊ยตายพี่ไม่รู้ว่าพี่จะผ่านด่านสุดโหดนี้ไปได้ยังไง
ตายเลย น่ากลัวมากเลยทุกคน
พี่ไม่เน้นผ่าน พี่เน้นอ้า
เน็ต
โอเค พี่บอกแล้วว่าพี่อ่ะไม่เน้นผ่าน พี่เน้นตุย
อ้าหนูตายอีกแล้ว
เอาตุยเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกระโดดอีกรอบนึงนะคะ
พอกระโดดไปเรื่อยๆหนูก็เริ่มไม่สยองแล้วเนี่ยพี่
พี่ไม่สยองแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ซีเรียสอ้า
แอะ หนูไม่น่าตายบรรทัดเดียวเลยค่ะคุณนี่แค่หนูกดอีกก้าวเดียวหนูก็จะชนะแล้วโอ้เซ็ง ตายแล้วเหรอ
ยังกระโดดอยู่เนี่ย
รอหนูด้วยนะถ้าเกิดกระโดดไปถึงอะ เราต้องรอไปด้วยกันอ้าหนูตาย
มาแล้วอุมี่ อุมี่อยู่ไหนอะ
หนูตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอน้องอุมี่เกิดขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วเราก็จะ
ชีแบ็ค
ไปพร้อมกับน้องอุมี่นะคะ นั่นไงนู่นนู่นนู่นเอาจะว่าอ้า
แอะ เรากดมา
อุมี่อุมี่ของพี่อุมี่สู้ๆ
วันนี้พี่อุ้มเนี่ยวันกีฬาสีก็ต้องเราก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะวันนี้มาซ้อมในโรงฝึกซ้อมพี่อุ้มซื้อชุดไว้แล้วเข้ามากันแล้วทุกคน
อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะหนึ่งวันนั่นเอง เดี๋ยว
ใช่
อย่างแรกเลยเรา
เปลี่ยนชุด
เราต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนใช่ไหมคะอุมี่อยู่ไหนเอ่ย
หนูอยู่นี่อะค่ะหนูอยู่นี่ห้อง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่เป็นห้องแต่งตัวนะคะ ชุดมันก็จะมีหลากหลายเลยนะ มันก็จะมีแบบนี้
หนูจะเป็นสีม่วงเข้มแบบนี้ค่ะ
นี่ชุดมันก็มีแบบเยอะมากเลยสีชมพูสีอะไรแบบเนี้ย
นี่ไงหนูมีนี้ด้วย หนูมีนี้ด้วย
อ่าพี่เอาเอ่ออันไหนดี
หนูซื้อดีละเออพรุ่งนี้หนูซื้อแล้วเนี่ยหนูซื้อแล้ว
นี่พี่เอาอันนี้ดีกว่า นี่เป็นไงสวยยัง
สวยแล้ว
อ่าน่ารักนะเนาะ
แต่พูดอย่างเดียวคือพรุ่งนี้ต้องเก็บตังค์อันนี้เพื่อมีอันนี้ค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีหนึ่งร้อยยังยังใช่ไหม
อ๋อ ยังใช่
หนูมีแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาดูอีกอันนึง
ว่าตาย
นี่อันนี้ก็จะมีชุดเหมือนกันนะคะ ตรงนี้
แล้ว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 หนูรออยู่สู้ๆซาซาบาดาก้าบาดากี้มีกรรมการอยู่ตรงนู้นด้วย
เห็นไหมมีหลากหลายสีมากๆเลย โอ้โห
วันนี้เป็นวันสุดท้ายวันกีฬาสีจริงๆด้วยนะพี่ไม่รู้หรอไม่ใช่ไม่ใช่วันฝึกซ้อมนะเนี่ยดูดิมีกรรมการยืนดูด้วยแต่อย่าเพิ่งนะ
นี่
ต้องไปเปลี่ยนชุดทำผมก่อน
อ๋อ ต้องไปทำผมโอเค อ้าวใส่ทรงผมอันไหนดี โอ้โห นี่น้องๆ มีหน้าตาหลากหลายมากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่นุ่นขอเลือกสักอันพี่นุ่นเลือกอันนี้ละกัน โอ้โห นี่กลายเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนทรงผมพี่นุ่นเลือกเป็น เอ่ออันไหนดี น่ารักทุกอันเลยอ่ะน้องๆ น่ารักมากเลย เดี๋ยวขอเลือกก่อนว่าเราจะเอาอันไหน
หนูเลือกเสร็จแล้วค่ะ
อืม
นี่คือตัวน้องอุ้มนะทุกคนอาจจะไม่เห็น นี่นะนี่
นี่พี่นุ่นเอาอันนี้ดีกว่า อุ้ยน่ารักมาก อุ้มมี่อยู่ไหนเอ่ย
หนูอยู่ข้างหลังพี่อ่ะผมสีน้ำตาล
นี่หรออุ้ยนี่ไง อุ้มมี่ค่ะ อุ้มมี่น่ารักมากเลย
เดี๋ยวเราไปโชว์กรรมการดูกันไปกันสู้ๆซาซาบาดากี้บาดาก้า
ซาบ เก้า อุ้ยเธอก็มานั่งกับเราได้เหรอเนี่ย
สวัสดีฉันชื่อจูนน่ะมาอยู่กลุ่มด้วยกันไหมก็ดีเลย
<laughs> ไป
เฮ้ยไปกัน
ไป
นี่ไงตรงกรรมการอยู่
ไป
เดี๋ยวหนูโชว์ก่อนนะแล้วพี่ค่อยโชว์ทีหลัง โอเคไหม
เดี๋ยวพี่จะเป็นกรรมการให้ นี่เป็นกรรมการของที่นี่
หนูหนูตีลังกาอยู่
เชิญเลยค่ะโอ้โห
โอ้
ดูอูมี่อูมี่อยู่ตรงนั้นนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญโชว์ได้เลยค่ะ
โอ้
<laughs>
หนูจะเป็นกรรมการบ้างเอาพี่พิมพ์คะแนนตามทีละแถวเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอโชว์บ้าง
โอเคหนูเป็นกรรมการบอกคะแนนพี่เอง
อันนี้อันนี้เป็นตั้งฐานอะไรแบบนี้ปะ
นี่เลย
อุ้มพี่มาตั้งฐานแล้วน้องอุ้มก็ลองปีนขึ้นมาดูสิ
ก็ได้ก็ได้ ดูนี่อยู่นี่ก่อน
ปึ๊บนี่อะ
เป็น
ลองลองขึ้นมาสิ
รู้สึกหนูขึ้นมาแล้วเนี่ย
ชึบฟึบ นี่ไงชึบชึบนี่เห็นไหม
ท่านี้นี่
นี่พี่ตั้งฐานแล้วพี่ตั้งฐานแล้วอุ้ยยุ้ยกระโดดแล้วเหรอนั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โหดูมีเพื่อนมาช่วยเราทำด้วยเนี่ย
ดูดิ นี่เนี่ยหนูเตรียมท่ามาแล้ว
อุ้ยนี่ไง ฟึบมา
เอ้ยหนูขึ้นนะหนูขอขึ้นหน่อย
นี่ไงขึ้นแล้วนี่ขึ้นมาสิ
สู้ๆอย่าเดินนะพวกนี้อย่าเดินจังหวะนี้ห้ามเดิน สู้ๆซาซาทำได้ดีมากเลยนะพี่เขาให้หนึ่งร้อยคะแนนเลย
เออจริงเหรอ
เออหนูจำพี่ไม่ได้แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อย่าเดินบ่อยสิคะ
นี่ไง
พี่เป็นแมงมุมแล้วพี่นี่เป็นแมวนะคะเป็นแมวค่ะ
อ่า เป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ พี่นุ่นนี่เป็นอะไร พี่นุ่นนี่เป็นแมวดำอะไรพวกนี้นะคะ
เดี๋ยวให้พี่นี่กดสัตว์เลี้ยงก่อนเดี๋ยวทำให้วันนี้ก่อน
อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่นุ่นขอเลือกสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะ
เดี๋ยว
พี่นุ่น
เอาตัวนี้ของพวกนี้ถูกแล้วมันตัวเอากดได้ไหม
แป๊บหนึ่งอ่า ได้แค่สัตว์เลี้ยงตัวนี้
นี่ตัวนี้กดไปที่กระเป๋า
อ่า อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่า แล้วไงต่อ
แล้วก็แค่นี้แหละ โอ้ดูดิ
โอ้ก็เดินวิ่งเร็วมากเลยอะ
กระโดดสูงมาก เฮ้ยดูนี่เดี๋ยวนี้นะโอ้โห เร็วมากอะ
แค่นี้เหรอ
ใช่ครับข้างบนอ่ะนี่เลขหนึ่งเลขหนึ่งอ่ะ เออกูไปที่แอควัน นี่เออ นี่กลับมาที่บ้านนะบ้านเราบ้านเราปิดเฮียงปิดเฮียงปิดยังไงปิดไม่เป็นนะปิดไม่เป็น สวัสดีค่ะนี่บ้านของฉันเอง <laughs> ผู้ชายมาบ้าน
อันนี้อะไร
ฮะ
เอา นอน
มันห้อง
นอนอ่านหนังสือแล้วทีเนี้ย
ใช่ผู้นี่รู้เปล่าว่าผู้ผู้หญิงที่หนูแต่งกับพี่ยุพี่ พี่นุ่นใช่ไหมเขาเป็นเขาคู่จิ้นกันค่ะ
โอ้โห
คู่จิ้นเลยนะจะบอกให้
ดูกระจก โอ้โห โอ้โห เป็นไง ดูท่าฉัน ดูท่าฉันดูกระจก โอเค พอยังอ่ะพอแล้ว
โอเคมันเป็น
ต่อไป
ทุกคนเรามีไหมมันเราสามารถแข่ง
โอ้เราสามารถนอนด้วย เอ้ยเป็นไงล่ะนอนแล้วนะคะ
นี่
ตอนนี้
นี่
สัตว์เลี้ยงคู่ใจก็วนเวียนลอยไปลอยมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ตับ
ฟึบ ไปดูซิว่ามีอะไรอีกไหม ที่เราจะสามารถ เล่นได้ นี่แล้วก็มานั่งตรงนี้
คุณนี่ดูดูกระจกดูกระจก อู้หู
ดูครอม ดูครอม
โอ้โหนี่ถึงดูเป็นไรเนี่ยอุ้ย
อันนี้ อัน อัน อันนี้คืออะไร เย็บผ้าแล้วทีหนึ่งทีนี้โอ้โห
ใช่
โอ้โห ทำไป อันนี้อะไร
โอ้ย นี่พี่อยากซื้อของอ่ะมีตังค์ซื้อของมะเนี่ย
นี่ฉันทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ นี่พวกเธอทำอะไรกันอะโอ้โห ดูอะไรกันเนี่ย โอ้โห ดูเกมกันเหรอเนี่ย เออเฮ้อเป็นไงล่ะ
ดูเกมจีบดูเขาจีบคนนี้หล่อมากเลยอ่ะอยากอยากว่าได้เป็นแฟนจริงๆเลยเขิน
นี่คืออะไรเอ่ยโอ้ยไม่มีอะไรหรอกช่างมัน โอ้ยไม่มีอะไรแล้วอะฉันลงไปข้างล่างดีกว่านะเนี่ย
นี่มันมีร่างฟ้านะไปขึ้นสางด่านฟ้า
ปึ๊บ ปึ๊บเอ้า ลง
ด่านฟ้า
ลงมาแล้วไปไหนอะลงไปไม่ได้เหรอ
ขึ้นไปด่าน
ลงไปไม่ได้เหรอ
ลงได้เขาให้วาร์ปอย่างเดียวเขาไม่ให้ลง
หรอ อันนี้คืออะไรเอ่ย
เอ๊ะอะไร จุบ้า เฮ้ยแปลงร่างยังไงทำไมพี่แปลงร่างไม่ได้ นี่
อุมมี่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันอีก
ฮะไปไหนอะ
ขอตายอย่างสงบ
อ่ะโยมไปไหนละโยม เดี๋ยวเราจะกระโดดไปหาคนนี้นะ เอื้อ เจ็บก้นนะครับ นี่อ่ะ
พี่ไปได้แค่ที่นี่ที่เดียว